เคยเจอเรื่องแบบนี้ไหมครับ ที่ข่าวดีสุดๆ ประกาศออกมา แต่ตลาดหุ้นกลับดิ่งลงซะอย่างนั้น วันนี้เราจะมาเจาะลึกปริศนานี้กันครับ กับวันที่ตลาดร่วงลงอย่างหนัก สวนทางกับผลประกอบการที่ต้องบอกว่ายอดเยี่ยมของยักษ์ใหญ่เทคโนโลยีอย่าง NVIDIA คือเรื่องของเรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับ เมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาเนี่ย NVIDIA เขาประกาศผลประกอบการออกมา โอ้โห สุดยอดมาก ยอดขายชิป เอ ไอ โตขึ้นตั้ง หกสิบสองเปอร์เซ็นต์แต่ที่มันแปลกก็คือ ตลาดกลับตอบสนองในทางตรงกันข้ามเลยครับ ดัชนี NASDAQ ที่เต็มไปด้วยหุ้น Tech เนี่ยร่วงหนักถึง สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ คำถามก็คือ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ล่ะครับทำไมข่าวดีระดับนี้ถึงเอาตลาดไม่อยู่ นี่แหละครับคือสิ่งที่เราจะมาสืบสวนไปพร้อมๆกัน เอาละครับ เพื่อจะเข้าใจเรื่องทั้งหมดเนี่ยเราต้องเริ่มจากภาพใหญ่กันก่อน มาดูกันว่าในวันนั้นตลาดโดยรวมมันเกิดการพลิกกลับที่รุนแรงขนาดไหน และจะบอกว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในกลุ่มเทคโนโลยีด้วยนะครับ คือความเสียหายเนี่ยมันกระจายไปทั่วเลยครับ ไม่ใช่แค่ NASDAQ ที่ลบไป สองจุดสองเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ดัชนีหลักๆของสหรัฐทั้ง เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็ลงไป หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์หรือดาวโจนส์ก็ติดลบไป ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์นี่เป็นสัญญาณชัดเลยว่า ปัญหามันไม่ใช่แค่หุ้นตัวใดตัวหนึ่งแล้ว แต่มันเป็นเรื่องของทั้งตลาด แล้วถ้าจะให้เห็นภาพความรุนแรงของการกลับตัวนะฮะ ลองนึกภาพตามนะครับ ดัชนีดาวโจนส์เนี่ยแกว่งตัวในวันเดียวมากกว่า พัน จุดเลยนะ คือจากที่บวกบวกอยู่ เจ็ดร้อย จุด พลิกกลับมาปิดลบซะงั้น ถือว่าเป็นการเทกำไรระหว่างวันที่หนักที่สุดในรอบหลายเดือนเลยทีเดียว เอาละครับ เรามาดูเบาะแสแรกกันดีกว่า นั่นก็คือความกังวลที่มันค่อยๆ ก่อตัวขึ้นมา เกี่ยวกับความยั่งยืนของการเติบโตของเทคโนโลยี เอ ไอ ที่กำลังร้อนแรงสุดๆ ในตอนนี้ คือตอนนี้นักลงทุนเริ่มกังวลหลายอย่างพร้อม ๆ กันครับ ไม่ว่าจะเป็นมูลค่าหุ้นที่หลายคนมองว่ามันอาจจะสูงเกินจริงไปแล้ว การที่บริษัทต่างๆ ทุ่มเงินมหาศาลไปกับการสร้างโครงสร้างพื้นฐาน เอ ไอ แบบไม่ยั้ง ทั้งหมดนี้มันเริ่มส่งกลิ่นตุๆคล้ายๆ กับภาวะฟองสบู่ ที่หลายคนกลัวว่าลงทุนไปแล้วอาจจะไม่ได้เห็นผลตอบแทนกลับมาเร็วอย่างที่คิด แล้วพอมาเจอตัวเลขนี้เข้าไปอีกยิ่งชัดเลยครับว่า ต้นทุนในการกู้เงินเพื่อมาลงทุนใน เอ ไอ เนี่ยมันพุ่งสูงขึ้นถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่ช่วงกลางเดือนตุลาคมที่ผ่านมา พูดง่ายๆ ก็คือการลงทุนใน เอ ไอ ตอนนี้มันแพงขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งก็เท่ากับเพิ่มความเสี่ยงให้นักลงทุนไปอีกครับ มีคำพูดของคุณโทนี่ รอสที่เป็น ซี ไอ โอ ของ Wilmington Trust สรุปภาพนี้ได้ดีมากเลยครับ เขาบอกว่าตลาดถูกตั้งราคาไว้สำหรับความสมบูรณ์แบบ แต่ตอนนี้ความกังวลต่างๆกำลังทำให้เกิดรอยร้าวบนภาพสวยๆ ที่ทุกคนวาดฝันกันไว้ นอกจากความกังวลเรื่องฟองสบู่ เอ ไอ ที่เป็นเรื่องในวงการเทคโนโลยีแล้วเนี่ย มันยังมีอีกปัจจัยหนึ่งครับที่ส่งผลกระทบในวงกว้างกว่านั้นอีก นั่นก็คือเบาะแสที่ สอง ของเราครับ ภาพรวมเศรษฐกิจที่ต้องบอกว่าตอนนี้เต็มไปด้วยหมอกแห่งความสับสน ตัวอย่างที่ชัดมากๆเลยก็คือรายงานการจ้างงานล่าสุดครับ ที่ตัวเลขมันออกมาขัดกันเองซะงั้น ด้านหนึ่งเนี่ยตัวเลขตำแหน่งงานใหม่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ตำแหน่ง ดีกว่าที่คาดไว้ แต่ในเวลาเดียวกันอัตราการว่างงานกลับเพิ่มขึ้นเป็น สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์แบบที่ไม่มีใครคาดคิด เพราะข้อมูลมันสวนทางกันแบบนี้ นักลงทุนก็งงสิครับ ไม่รู้จะตีความทิศทางเศรษฐกิจไปทางไหนดี แล้วผลจากความสับสนที่ว่าเนี่ยมันก็สะท้อนออกมาที่ความเชื่อมั่นของนักลงทุนเลยครับ จากที่เดือนก่อนนู้นยังมั่นใจกันเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะฮะว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดจะลดดอกเบี้ยในเดือนธันวาคมแน่ๆ แต่มาวันนี้โอกาสนั้นเหลืออยู่แค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์เองครับ ซึ่งการเปลี่ยนความคาดหวังแบบหน้ามือเป็นหลังมือนี้แหละที่ส่งผลกระทบต่อตลาดอย่างรุนแรง
และพอเอาความกังวลเรื่องฟองสบู่ เอ ไอ มารวมกับข้อมูลเศรษฐกิจที่ชวนสับสน ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเบาะแสที่ สาม ซึ่งเป็นภาพที่ชัดที่สุดของวันนั้นเลยครับ นั่นก็คือการที่นักลงทุนพากันถอยหนีจากสินทรัพย์เสี่ยงทุกอย่าง
การเทขายเนี่ยมันไม่ได้อยู่แค่ในกลุ่มเทคอีกต่อไปแล้วครับ แต่มันลามไปทั่วเลย หุ้นในกลุ่มเซมิคอนดักเตอร์อย่าง Micron เอ เอ็ม ดี Western Digital นี่โดนกันหนักมาก ไม่เว้นแม้กระทั่งสินทรัพย์ดิจิทัลอย่าง Bitcoin ก็ดิ่งลงไปทำจุดต่ำสุดใหม่ในรอบหลายเดือนเลยครับ
ถ้าอยากเห็นว่านักลงทุนกลัวกันแค่ไหน มีตัวเลขหนึ่งที่บอกได้ชัดเจนมากครับ ดัชนีความผันผวน หรือที่เขาเรียกกันเล่น ๆ ว่ามาตรวัดความกลัวของตลาดเนี่ยพุ่งพรวดขึ้นมาถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ในวันเดียวเลยนะ เป็นสัญญาณชัดเจนว่าความตื่นตระหนกมันกำลังแพร่กระจายไปทั่วแล้ว แล้วก็ไม่ใช่แค่สถาบันการเงินใหญ่ ๆ นะครับที่กังวล แม้แต่นักลงทุนรายย่อยก็เริ่มไม่มั่นใจเหมือนกัน มีการเทขายหุ้นออกมาเป็นมูลค่ากว่า เจ็ดร้อยยี่สิบแปด ล้านดอลลาร์ในสัปดาห์นั้น แสดงว่าความเชื่อมั่นมันลดลงในทุกระดับจริง ๆ
เอาละครับ หลังจากที่เราเก็บเบาะแสมาทั้งหมดแล้ว ตอนนี้ถึงเวลาที่จะมาปะติดปะต่อเรื่องราวกันแล้วละครับว่าทำไมตลาดถึงได้มีปฏิกิริยาเชิงลบอย่างรุนแรงสวนทางกับข่าวดีของ NVIDIA ขนาดนี้
พอเอาทุกอย่างมาร้อยเรียงกันนะครับ โอ้โห มันเห็นภาพชัดเลยว่าการดิ่งลงของตลาดในวันนั้นเนี่ย มันมีส่วนผสมหลักๆ อยู่ สาม อย่างด้วยกันครับ หนึ่ง คือความกลัวว่ากระแส เอ ไอ มันจะร้อนแรงเกินไป แล้ว สอง คือข้อมูลเศรษฐกิจที่ออกมาสร้างความสับสน และ สาม คือความกังวลที่มันแพร่กระจายไปทั่วนักลงทุน จนเกิดการเทขายสินทรัพย์เสี่ยงพร้อม ๆ กัน เรื่องนี้ก็มีมุมมองจากคุณโอมาอากิลาสซึ่งเป็น ซี ไอ โอ ของ Schwab Asset Management ช่วยตอกย้ำประเด็นนี้ได้ดีเลยครับ เขาชี้ว่าถึง NVIDIA จะเป็นผู้นำก็จริง แต่ระบบนิเวศของ เอ ไอ ทั้งหมดมันใหญ่กว่านั้นเยอะ แล้วตอนนี้ตลาดสินเชื่อก็เริ่มส่งสัญญาณเตือนถึงความเสี่ยงที่อาจจะรออยู่ข้างหน้า ข่าวดีของบริษัทเดียวก็เลยไม่สามารถเอาชนะความกังวลในภาพรวมได้
และนี่คือบทสรุปที่ชัดเจนที่สุดครับ ตลาดที่เคยคาดหวังแต่ความ perfect คาดหวังแต่ข่าวดี ตอนนี้มันเปราะบางกว่าที่คิด และพร้อมที่จะมีปฏิกิริยารุนแรงต่อสัญญาณของรอยร้าวแรกๆที่ปรากฏขึ้นมา
และทั้งหมดนี้ก็ทิ้งคำถามใหญ่ ๆ ไว้ให้เราต้องคิดกันต่อครับว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ มันเป็นแค่ความตื่นตระหนกชั่วคราว หรือว่ามันคือแรงสั่นสะเทือนครั้งแรกของจริง ในยุคแห่งการเติบโตของ เอ ไอ กันแน่ นี่คือคำถามที่เราต้องคอยจับตาดูกันต่อไปครับ
วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่ใหญ่มากครับ นั่นก็คือศึกชิงเจ้าถนน Robotaxi ครับ การต่อสู้ครั้งนี้มีอนาคตของการเดินทางเป็นเดิมพันเลยนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องในหนังไซไฟอีกต่อไปแล้วนะ แต่มันกำลังเกิดขึ้นจริง บนถนนที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้แหละครับ คือจากภาพที่เราเคยเห็นกันในหนัง ตอนนี้มันกลายเป็นความจริงบนท้องถนนแล้วนะครับ ใช่แล้วครับ นี่ไม่ใช่เทคโนโลยีแห่งอนาคตอีกต่อไป แต่มันคือรถยนต์ไร้คนขับของจริงที่วิ่งให้บริการจริง ๆ ในหลายเมืองทั่วอเมริกาเลย เรียกได้ว่าเทคโนโลยีนี้มันก้าวออกจากห้องทดลองมาสู่ชีวิตประจำวันของเราเรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้แหละครับคำถามที่สำคัญที่สุดก็คือ แล้วใครล่ะที่จะเป็นผู้ชนะ เพราะเมื่อบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านเทคโนโลยีอย่าง Google Amazon แล้วก็ Tesla กระโดดลงมาเล่นในสนามนี้ด้วยกันทั้งหมด โอ้โห มันก็เลยกลายเป็นการแข่งขันที่ดุเดือดสุดๆ เพื่อชิงว่าใครจะได้เป็นเจ้าแห่งท้องถนนในอนาคตครับ เอาละครับ การแข่งขันมันเริ่มต้นขึ้นแล้ว แล้วก็ต้องบอกว่านี่คือการต่อสู้ทางเทคโนโลยีของจริงเลยนะครับ คือบริษัทเหล่านี้ไม่ได้แค่ลงทุนธรรมดาธรรมดานะครับ แต่เรียกว่าทุ่มสุดตัวเลยดีกว่า ด้วยเงินทุนมหาศาลแล้วก็ทีมวิศวกรที่เก่งที่สุดในโลก เพื่อที่จะฝึก เอ ไอ ให้ขับรถได้เก่งกว่ามนุษย์ เพราะใครที่ทำสำเร็จก่อน ก็อาจจะได้ครองตลาดนี้ไปทั้งหมดเลยก็ได้ครับ
เอาละถึงเวลามาทำความรู้จักกับ สาม ผู้ท้าชิงหลักในสังเวียนที่เดิมพันสูงลิ่วครั้งนี้กันละครับ
ตอนนี้เรามีผู้เล่นหลักๆ อยู่ สาม รายด้วยกันครับ รายแรกเลยคือ Waymo จากค่าย Alphabet หรือที่เราคุ้นกันในชื่อ Google นั่นแหละครับ รายนี้เปรียบเสมือนจอมเก๋าเลย เพราะเป็นผู้บุกเบิกวงการนี้มานานที่สุด แล้วก็เน้นเรื่องความปลอดภัยเป็นอันดับหนึ่ง ตามมาด้วย Zoox ที่มี Amazon หนุนหลังอยู่ รายนี้เป็นเหมือนผู้ท้าชิงเงินถุงเงินถัง ที่สร้างรถขึ้นมาใหม่จากศูนย์เลยครับ และสุดท้ายก็คือ Tesla ที่เป็นจอมปฏิวัติตัวจริง เลือกเดินในเส้นทางที่แตกต่าง แล้วก็มีความทะเยอทะยานสูงมากๆครับ
พอพูดถึงแต่แนวคิดอาจจะยังไม่เห็นภาพเท่าไหร่ งั้นเรามาดูกันเลยดีกว่าครับว่า แล้วตอนนี้จริง ๆ แล้วเนี่ย เราจะเรียกใช้บริการรถแท็กซี่ไร้คนขับพวกนี้ได้ที่เมืองไหนบ้างบนโลก
ดูตัวเลขนี้ก่อนเลยครับ สองแสนห้าหมื่น ฟังไม่ผิดครับ นี่คือจำนวนเที่ยวที่ Waymo ให้บริการแบบไร้คนขับเต็มรูปแบบในแต่ละสัปดาห์นะครับ โอ้โห แค่ตัวเลขนี้ตัวเดียวก็บอกได้แล้วว่าสเกลธุรกิจของเขาใหญ่แล้วก็จริงจังขนาดไหน ถ้าเราลองกางแผนที่ดูตอนนี้ สนามรบหลักๆ เลย ก็จะกระจุกตัวอยู่ในอเมริกาครับ Waymo นี่นำไปก่อนเลย ครอบคลุมพื้นที่ถึง สี่ เมืองใหญ่ ส่วน Zoox ก็ปักหลักอยู่ที่ลาสเวกัสกับซานฟรานซิสโก ในขณะที่ Tesla ก็เริ่มให้บริการที่ออสติน แล้วก็กำลังจะขยายไปแอริโซนา จะเห็นได้เลยว่าการแข่งขันมันเริ่มขยายวงกว้างออกไปเรื่อยๆ แล้วครับ
และที่เห็นอยู่นี่มันเป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นนะครับ เพราะแต่ละบริษัทมีแผนขยายตลาดที่ใหญ่กว่านี้มาก อย่าง Zoox ก็กำลังจะบุกออสตินกับไมอามี่ Waymo นี่มองไกลถึงการเป็นผู้เล่นระดับโลกเลย มีการทดสอบทั้งในนิวยอร์ก โตเกียว แล้วก็ลอนดอน แต่ที่ทะเยอทะยานสุดๆ เลยก็น่าจะเป็นเทสลานี่แหละครับ ที่ตั้งเป้าไว้ว่าจะครอบคลุมประชากรสหรัฐให้ได้ถึงครึ่งหนึ่งเลยทีเดียว บอกได้คำเดียวครับว่าศึกนี้กำลังจะร้อนระอุขึ้นอีกหลายเท่าตัวแน่ๆ
แล้วทำไม ทำไมบริษัทเหล่านี้ถึงยอมทุ่มเงินมหาศาลกันขนาดนี้ คำตอบมันง่ายมากเลยครับ เพราะว่ารางวัลสำหรับผู้ชนะมันใหญ่เกินจินตนาการ เรากำลังพูดถึงตลาดที่มีมูลค่าระดับล้านล้านดอลลาร์กันเลยทีเดียวครับ
ลองนึกภาพตามนะครับ สาม ล้านล้านไมล์ ไม่ใช่ล้านล้านบาทนะครับ สาม ล้านล้านไมล์ นั่นคือระยะทางที่คนอเมริกันขับรถรวมกันทั้งหมดใน หนึ่ง ปี นี่แหละครับ คือขนาดของเค้กที่เทคโนโลยี Robotaxi กำลังจะเข้ามาปฏิวัติ
แล้วนี่คือตัวเลขที่สำคัญมาก ๆ อีกตัวครับ ประมาณ หนึ่ง ดอลลาร์ต่อไมล์ นี่คือค่าใช้จ่ายเฉลี่ยของการมีรถส่วนตัวในอเมริกา ซึ่งนี่แหละคือโจทย์ใหญ่ของเหล่า Robotaxi เลยครับ คือต้องทำราคาให้บริการให้ต่ำกว่านี้ให้ได้ แล้วถ้าทำได้เมื่อไหร่แล้วก็พฤติกรรมการเดินทางของผู้คนทั่วโลกอาจจะเปลี่ยนไปตลอดกาลเลยก็ได้ครับ
ซึ่งมันก็ตรงกับที่ Wall Street มองไว้เป๊ะๆเลยครับ คือหัวใจสำคัญของมันก็คือการลดต้นทุน ลองคิดดูสิครับว่าต้นทุนที่ใหญ่ที่สุดของบริการเรียกรถคืออะไร ก็คือคนขับไงครับ พอเราสามารถตัดต้นทุนส่วนนี้ออกไปได้เมื่อไหร่ นั่นแหละคือกุญแจที่จะปลดล็อกมูลค่ามหาศาลนี้ แล้วก็อาจจะทำให้การเป็นเจ้าของรถยนต์ส่วนตัวกลายเป็นเรื่องในอดีตไปเลยก็ได้ครับ
เอาละครับ มาถึงคำถามที่ทุกคนอยากรู้ที่สุด แล้วตกลงตอนนี้ใครกันแน่ที่เป็นผู้นำ อืมคำตอบมันอาจจะซับซ้อนกว่าที่คิดนิดหน่อยครับ เพราะมันขึ้นอยู่กับว่าเราจะมองจากมุมไหน
คือมันน่าสนใจมากครับตรงนี้ เพราะถ้าเรามองกันที่การใช้งานจริงในปัจจุบัน ผู้นำแบบไม่มีข้อโต้แย้งเลยก็คือ Waymo ครับ ด้วยจำนวนการให้บริการจริงที่ทิ้งห่างคู่แข่งไปไกล แต่ถ้าเราไปมองที่มุมมองของตลาด หรือความเชื่อมั่นของนักลงทุนที่มีต่ออนาคต กลายเป็นว่า Tesla คือบริษัทที่นักลงทุนยอมเทเงินให้แบบท่วมท้นเลยครับ
เพราะฉะนั้นถ้าจะให้สรุปสถานการณ์ในตอนนี้เลยก็คือ การแข่งขันครั้งนี้ยังอีกยาวไกลมากครับ แล้วมันก็อาจจะไม่ใช่เกมที่แบบมีผู้ชนะแค่คนเดียวแล้วกินรวบไปทั้งหมด ก็มีความเป็นไปได้สูงมากครับ ที่เราจะได้เห็นผู้เล่นรายใหญ่ๆ หลายเจ้า สามารถยืนหยัดอยู่ได้ด้วยเทคโนโลยีที่แข็งแกร่งของตัวเอง สุดท้ายนี้ ในสนามรบที่ดูเดือด แล้วก็อนาคตที่ยังเปิดกว้างขนาดนี้ ถ้าต้องเลือกเดิมพันข้างใดข้างหนึ่ง จะเลือกใครดีล่ะครับ ระหว่างจอมเก๋าอย่าง Waymo ผู้ท้าชิงทุนหนาอย่าง Zoox หรือว่าจอมปฏิวัติอย่าง Tesla เป็นคำถามที่น่าคิดแล้วก็ต้องติดตามกันต่อไปยาวๆเลยครับ
ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้จนจบ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ